หมูย่างหอมๆอร่อยๆ ยิ่งได้กินคู่กับกิมจิอร่อยมาก วันนี้มีวิธีทำกิมจิมาฝากค่ะ สำหรับกิมจิจัดได้ว่าเป็นอาหารเพื่อสุขภาพเลยนะคะ เพราะมีโปรไบโอติก ซึ่งเป็นจุลินทรีย์ที่ดีต่อระบบทางเดินอาหาร และผักที่เราจะใช้ทำกิมจิวันนี้ก็จะมีผักกาดขาว ต้นหอมแครอทหัวไชเท้า สาลี่หอมใหญ่กระเทียมและขิงส่วนผักกาดขาวหั่นเป็นซีกแบบนี้นะคะ จากนั้นเราจะนำไปแช่น้ำเกลือประมาณ สอง ชั่วโมง พอแช่ครบ สอง ชั่วโมงแล้วก็ล้างน้ำเกลือออกแล้วนำมาหั่นค่ะ น้ำเกลือช่วยทำให้ผักคายน้ำและยังฆ่าไข่พยาธิได้อีกด้วยนะคะ ไปเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ เริ่มจากเราจะกวนแป้งก่อนสำหรับแป้งที่ใช้จะใช้เป็นแป้งสาลี
สำหรับ
แป้งข้าวเจ้า แป้งข้าวเหนียวก็ได้นะคะ ใช้ หนึ่ง ช้อนโต๊ะค่ะ ผสมกับน้ำเปล่า หนึ่ง แก้ว คนให้เข้ากันก่อน ก่อนที่จะนำไปตั้งไฟนะคะ ในส่วนของแป้งจะช่วยทำให้กิมจิมีรสเปรี้ยวได้เร็วขึ้น พอละลายเข้ากันกับน้ำดีแล้วก็นำไปตั้งไฟได้เลยไฟปานกลางค่อนข้างอ่อน
ใช้ค่ะ
กวนจนแป้งสุกดีจะได้ลักษณะแบบนี้ ก็ยกลงจากเตาได้เลยนะคะ ต่อไปมาทำซอสกิมจิกันค่ะ นำสาลี่หอมใหญ่ขิงและกระเทียมไปปั่น สำหรับสาลี่จะเปลี่ยนเป็นแอปเปิลก็ได้นะคะ ซึ่งผลไม้ที่ให้รสหวานก็จะช่วยกระตุ้นการเกิดจุลินทรีย์ กิมจิจึงอุดมด้วยโปรไบโอติก ซึ่งเป็นจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ต่อระบบลำไส้ของมนุษย์ ใส่น้ำต้มสุกลงไปหนึ่งแก้วเพื่อง่ายต่อการปั่น สำหรับผักกาดขาวที่แช่น้ำเกลือไว้ ตอนนี้ก็ล้างน้ำเกลือออกและหั่นเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปก็มาผสมกันเลยนะคะ ซอสกิมจิที่เราปั่นไว้ ปรุงรสด้วยน้ำปลา ห้า ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ตามด้วยพริกป่นเกาหลี สำหรับพริกป่นเกาหลีก็หาซื้อได้ที่แมคโครนะคะ ซึ่งมีทั้งป่นละเอียดและป่นหยาบ ใส่พริกป่นเกาหลีลงไป สอง ช้อนโต๊ะ ซึ่งพริกป่นเกาหลีจะไม่มีความเผ็ดเลยนะคะ ถ้าอยากได้ความเผ็ดก็ผสมพริกป่นไทยลงไปด้วยก็ได้ค่ะ ต่อไปก็ใส่แป้งที่เรากวนไว้ ผสมคลุกเคล้าจนเข้ากันดีแล้วค่อยใส่ผักลงไปนะคะ ช่วงนี้อากาศหนาวผักราคาถูกเหมาะมากสำหรับมาทำกิมจิเลยค่ะ สำหรับคนที่ชอบทานกิมจิไปซื้อก็แพง ทำเองก็จะได้ปริมาณเยอะกว่านะคะ และถ้าทำได้รสชาติอร่อยก็ทำขายได้เลยค่ะ ซึ่งถ้าคนชอบกินกิมจิ ไม่ว่าจะกินกับอะไรก็อร่อยนะคะ กินกับหมูย่างเนื้อย่างหรือจะนำไปผัด ใส่ในมาม่าใส่ในก๋วยเตี๋ยว หรือจะกินกับข้าวเปล่าก็อร่อยนะคะ ใส่ผักลงไปแล้วคนคลุกเคล้าจากนั้นก็ใช้มือนวดอีกทีหนึ่งค่ะ
เพื่อให้
ซอสเข้าในเนื้อผักได้ดีขึ้น ระหว่างนี้ก็ชิมรสชาติดูได้ ถ้ารสชาติจืดไปก็ใส่น้ำปลาได้อีกค่ะ ผสมคลุกเคล้าจนเข้ากันดีแล้วก็เตรียมภาชนะมาใส่ได้เลยค่ะ ใส่กล่องแล้วปิดฝาวางไว้ข้างนอกหนึ่งวัน จากนั้นก็ใส่ในตู้เย็นเก็บไว้นะคะ การที่เราวางข้างนอกเพื่อให้จุลินทรีย์ทำงานค่ะ เก็บใส่ในตู้เย็นเพื่อให้คงรสชาติที่อร่อย กิมจิก็จะมีรสเปรี้ยวนิดๆ เค็มนิดหวานหน่อย สามวันก็จะอร่อยกลมกล่อมกำลังดี ชอบมากถ้าได้กินกับหมูย่างเนื้อย่างอร่อยฟินเลยค่ะ ดูจนจบแล้วทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะ อย่าลืมลองไปทำดูค่ะ ใครทำแล้วรสชาติเป็นยังไงมาเล่าสู่กันฟังได้นะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามครัวมาดามเจนด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ